กันมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุยทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับไกอัสจอมปีศาจแห่งกลุ่มโวตูรี ไกอัสหรือ Caius หรือ Caius ไม่ว่าจะชื่ออะไรก็ตามนะครับแต่ชื่อนี้รับประกันเรื่องความโหดเลยครับหลังจากที่เรานะครับได้พูดถึงเรื่องอาโรและมาคัสกันไปแล้ววันนี้แหละครับเหลืออีกหนึ่งคนครับที่เป็นถึงหัวหน้าใหญ่แห่งกลุ่มโวตูรี่แล้ววันนี้แหละครับเราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับเขากันไกอัสเกิดในช่วงราวๆก่อน 1,300 ปีก่อนคริสตกาลเขาเกิดมาอย่างน้อย10 ศตวรรษครับก่อนที่อาโรจะเกิดและกลายเป็นแวมไพร์ในช่วงยุคปลายปี 40 ไกอัสเองได้พบกับแวมไพร์สาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าอาทีโนราในช่วงที่เขานะครับอยู่ในกระท่อมแห่งหนึ่งในโรมาเนียทั้งสองคนนะครับเริ่มมีความสัมพันธ์ด้วยกันจนต่อมานะครับเธอกลายเป็นภรรยาของเขาภายหลังนะครับพวกเขาทั้งสองคนก็ได้พบกับอาโรครับและนั่นแหละครับทำให้อาโรเข้าใจถึงความทะเยอทะยานของไกอัสเพื่อทำให้เขาขึ้นเป็นใหญ่เหนือแวมไพร์ทั้งปวงทั้งคู่เลยวางแผนก่อตั้งกลุ่มแวมไพร์ขึ้นมาครับจนกระทั่งพวกเขาได้ก่อตั้งกลุ่มโวโตรี่ขึ้นมาหลังจากที่เขาเจอแวมไพร์คนหนึ่งครับที่มากความสามารถอย่างมาคัสอันที่จริงแล้วนะครับเหตุการณ์นี้เลยครับทำให้ไกอัสเริ่มสนใจทันทีครับกับการรวบรวมกลุ่มแวมไพร์ที่มีพลังพิเศษเพราะก่อนหน้านี้นะครับแวมไพร์ที่พวกเขาเลือกมานั้นก็เป็นแวมไพร์ปกติทั่วไปครับแต่ถ้ามีแวมไพร์ที่มีแต่พลังพิเศษแล้วก็การจะขึ้นเป็นใหญ่เนี่ยมันไม่ยากเลยแต่อย่างไรก็ตามเลยนะครับตัวของไกอัสเองเนี่ยกลับไม่มีพลังพิเศษอะไรเลยครับแต่ทำไมอาโรถึงเลือกเขาน่ะหรอครับก็เป็นเพราะว่าอาโรสนใจในความทะเยอทะยานเหนือสิ่งอื่นใดของเขาและยังมีอีกนะครับที่มันถูกซ่อนเอาไว้ภายในจิตใจของไกอัสนั่นก็คือความเกลียดชังครับที่มันถูกซ่อนเอาไว้มันมากพอเลยครับที่จะเผาผลาญทุกสิ่งและถ้าจะให้นับตามจริงเลยนะครับ1ใน3คนนี้นะครับไกอัสเองนี่แหละครับคือจอมปีศาจที่โหดเหี้ยมที่สุดในกลุ่มโวโตรีไกอัสเป็นคนที่เด็ดขาดและโหดร้ายอย่างที่ผมได้บอกไปครับพอหลังจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมของมาคัสที่เขาสูญเสียความทรงจำพร้อมกับความรู้สึกของเขาที่มีเหตุการณ์นี้เองครับมีไกอัสเป็นหนึ่งในผู้ร่วมรู้เห็นด้วยครับหลังจากนั้นนะครับพวกเขาก็ร่วมมือกันครับในการโจมตีกลุ่มโรมาเนียและก็เป็นไกอัสนี่แหละครับที่เป็นชายที่เป็นกำลังหลักของกลุ่มโวโตรีดวงตาสีแดงฉานไร้จิตใจของเขากระชากร่างแวมไพร์นับร้อยจนแตกละเอียดและย่อยยับไป แม้ไกอัสจะไม่มีพลังวิเศษอย่างใดเลยนะครับแต่ก็ยากครับที่แวมไพร์ตัวไหนจะสยบเขาลงได้หลังจากที่พวกเขานะครับได้กลายเป็นใหญ่และควบคุมเหล่าแวมไพร์ทั้งหลายอย่างที่ผมเคยบอกในคลิปของอาโรและมาคัสครับพวกเขาก็ได้ตั้งกฎของโลกแวมไพร์ขึ้นมาและใครล่ะครับเป็นผู้ที่ลงโทษพวกฝ่าฝืนทั้งหลายหลายๆคนนะครับอาจจะจำมาจากหนังว่าอาโรนี่แหละครับคือเป็นคนที่สังหารพวกนั้นแต่อันที่จริงแล้วไม่ใช่เลยครับไกอัสต่างหากที่เป็นคนสังหารทั้งหมด เพราะเขามีความสุขเป็นอย่างมากครับกับการได้ทำลายและลงโทษเหล่าแวมไพร์ที่ไม่ยอมสยบและทำผิดกฎไกอัสนะครับมักจะให้คอลินใช้พลังของเธอทำให้เขาพึงพอใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับหลังจากที่เราฟังมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับไอ้คนเก่งขนาดนี้เนี่ยทำไมไม่ครองมันใหญ่ไปเลยทำไมถึงต้องตามอาโลอ่ะทำไม ง่ายๆครับนั่นก็เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยนะครับมีแวมไพร์คนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าเชลซีเขาได้รับคำสั่งจากอาโรครับให้ใช้พลังทำให้ไกอัสยอมภักดีแก่อาโรก่อนจะเข้าช่วงยุคทไวไลท์ 2,000 ปีก่อนหน้านั้นนะครับไกอัสก็เกือบตายเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาได้ไปชนกับศัตรูตัวฉกาจอย่างมนุษย์หมาป่าทำให้พวกเราแวมไพร์นะครับต้องรวมตัวกันครับเพื่อออกล่าหมาป่าจนแทบจะสูญพันธุ์และมีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ร้ายแรงที่สุดนั่นก็คือเด็กอมตะครับที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนครับว่าจะสามารถทำได้แต่หลังจากที่สร้างเด็กอมตะได้สำเร็จนั้นพวกเด็กเหล่านี้แหละครับสร้างความปั่นป่วนให้กับโลกแวมไพร์เป็นอย่างมากครับเด็กๆพวกนี้ทำอะไรตามใจตนเองและเมื่อกระหายก็ไม่มีใครครับสามารถหยุดพวกเขาได้จนเหล่าพวกโวโตรี่นะครับต้องลงมาแก้ไขกับสถานการณ์นี้และตั้งกฎขึ้นมาครับเป็นข้อที่ห้ามที่สุดเป็นข้อที่ใหญ่หลวงที่สุดและเป็นข้อที่อันตรายที่สุดครับในกลุ่มโวโตรี่ห้ามเป็นอันขาดครับกับการสร้างเด็กอมตะขึ้นมาและสุดท้ายนะครับกับการกวาดล้างแวมไพร์ทางใต้เพื่อไม่ให้ใครนะครับกล้าขึ้นมาสู้กับกลุ่มพวกเขาได้อีกฟังมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับไกอัสของเราเนี่ยฟังดูแล้วเอาเรื่องอยู่นะครับเราจะได้เจอไกอัสครั้งแรกนะครับในทไวไลท์ภาคนิวมูนครับเขาเป็นชายที่ยืนการไม่ให้ปล่อยเบลล่าเอาไว้ให้ทำลายทิ้งซะเพราะเธอรู้มากไปแต่ต่อให้เขาอยากมากแค่ไหนนะครับตอนนั้นกลุ่มพวกโวโตรี่เองก็ตัดสินใจไปแล้วครับว่าให้ปล่อยเบลล่าไปหลังจากที่พวกคัลเลนยืนการครับว่าจะเปลี่ยนเธอมีเพียงแค่ไกอัสคนเดียวครับที่อยากจะฆ่าเบลล่าใจจะขาดแต่ก็ไม่ได้ขัดอาโรแต่อย่างใดครับไกอัสตอนนี้ทำได้เพียงแค่ขู่พวกเขาครับจะไม่มีโอกาสเป็นครั้งที่2เด็ดขาดเพราะถึงแม้ว่าไกอัสจะทำไม่ได้นะครับแต่คนที่อยู่ภายใต้สังกัดของเขานั้นก็มีมากพอครับและจะเป็นใครล่ะครับก็เจนี่แหละครับไอเราแวมไพร์ที่เราเห็นตัวฉกาจเนี่ยพวกเธอนะครับไม่ได้ขึ้นตรงกับอาโรแต่อย่างเดียวพวกเธอยังทำงานเป็นผู้ลงโทษผู้กระทำความผิดในโลกแวมไพร์อีกด้วยหลังจากนั้นนะครับไกอัสก็ไม่ปรากฏตัวอีกเลยครับจะมาโผล่อีกทีนึงก็ภาค Breaking Dawn แล้วในตอนที่ได้ยินเรื่องราวของเด็กอมตะถูกสร้างขึ้นมาไกอัสคือคนที่ล้อหมุนเร็วที่สุดเลยครับเขาอยากจะไปใส่พวกคาเลนมากที่สุด และพวกโวโตรีก็เลยยกพลของเขาไปดูเพื่อให้แน่ใจและเห็นกับตาครับว่าจริงไหมกับเหตุการณ์เด็กอมตะ สรุปที่เจอนะครับกับไม่ใช่แค่เด็กน้อยครับ กับเจอแวมไพร์มากมาย และยังมีฝูงมนุษย์หมาป่า หรือเผ่าหมาป่าแห่งกลุ่มคิวรูทยังไงล่ะครับไกอัสตาวาวเลยครับ แต่แล้วครับหลังจากที่อาโรรู้ครับว่าเรเนสเม่ไม่ใช่เด็กอมตะ แต่เธอคือเด็กที่เกิดจากสายพันธุ์ผสมครับระหว่างแวมไพร์และมนุษย์ทำให้พวกเขานะครับต้องมาหารือกันอีกรอบหนึ่งว่าเอาอยัางไง ซึ่งผลออกมาก็คือไม่ฆ่าครับ อันที่จริงแล้วนะครับอาโรก็ถามไกอัสนะครับ แต่เขาไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ครับว่าไอเด็กคนนี้จะถูกทำลายไหม เขาสนใจเพียงแค่คัลเลนต้องตาย สนใจแค่ว่าทุกอย่างตรงเนี้ยต้องโดนทำลายลงไป แต่อย่างที่เรารู้ครับ ทุกอย่างก็จบลงครับ เพราะพวกคัลเลนมีหลักฐานมากพอครับ ที่จะบอกว่าพวกของเขานั้นเนี่ยไม่มีความผิดแต่อย่างใด นั่นก็น่าเสียดายนะครับ ไกอัสที่อยากฆ่าทุกคนทั้งหมาน้อยทั้งแวมไพร์แต่ส่วนเรเนสเม่จะรอดไหมก็ปล่อยไปก็ดี เพราะไม่รู้ว่ามันตัวอะไร แต่อย่างที่ผมบอกครับคัลเลนต้องตาย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับทำได้เพียงแค่ต้องยอม แต่ในฉบับหนังนะครับได้ตีกันสมใจเลยครับ เพียงแต่ว่าไกอัสของเราเนี่ยจมตีนครับ และโดนฉีกปากอนาจอมแวมไพร์ผู้ห้าวหาญ แต่มันก็เป็นเพียงแค่ภาพที่อาโรเห็นเท่านั้นครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับไกอัสเองเขาก็ตายจริงๆครับ เพราะว่าหลังจากนั้นนะครับพวกวูโตรีก็รู้เรื่องคดีโศกนาฏกรรมของน้องสาวของอาโร ไกอัสมีส่วนรู้เห็นครับ เขาจึงถูกสั่งให้ประหารพร้อมกับอาโร และกลุ่มโวโตรีก็กลายเป็นของภรรยาของเขา ซึ่งเธอจึงกลายเป็นผู้นำแทน เป็นยังไงบ้างครับกับแวมไพร์จอมห้าวอย่างไกอัส ถ้าเป็นเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ